ปาดป้าแด้เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
โอ้ กำลังเสียเงินมาให้แม่วันวาเลนไทน์
อืมคือบ่เฮ็ดเป็น
ซุมื้อนี้ความรักเขาบ่เอาดอกกุหลาบแดงดอก
เออ
เข้าใบแดงๆแทน
อืม
มอบความรักให้แม่
เอาคือบ่เฮ็ดเป็นรูปหัวใจ
เฮ็ดว่าเป็น
เฮ็ดเป็นรูปหัวใจไหม เฮ็ดโค้งเสีย
โอ้เฮ็ดได้แค่รูปจี เฮ็ดงามเลยเถอะมัน
โอ
เฮาก็เลยเท่านี้ล่ะเออ
้ ท่านแม่ก็ย้านแล้วแกยากบ่
ยันเม็ดถ้าแกก็แกยาก
เจ้าก็ซื้อแนวแกะตัว
เอาก็ทำอย่างนี้แหละปกติก็จะ ใส่แม็กแหละทีนี้ไม่ใส่ดีกว่า
โอ้จะแม่นเลี้ยงบ่งามเนาะเฮ็ดคือเจ้าของให้เนาะ
เออ เออ เอาให้ยายเป็นเป็น
เออเลี้ยงสินี่แม่
เออไปไป
อ่ะ
เริ่ม
เออ อืมวันวาเลนไทน์นะคะพี่น้องค่ะป้าแด้ ดีใจน้ำยายแสง
วันวาเลนไทน์
อ่า
ปกติก็จะให้ดอกกุหลาบสีแดง
อืมโอ้ย ป้าแด้ก็เลยให้ใบแดง
เล็บ ประแดกก็ให้ให้เป็นเงินใบแดงให้ให้แม่ดีกว่าพอบ่ได้มีคนรักทางอื่นนอกจากแม่เท่านั้น
อืม อืม
ดอกกุหลาบแดงก็จะใส่ประโยชน์หยังบ่ได้เอาใบสีแดงๆนี่ล่ะ
ก็เหี่ยวสิมาเตือนเนาะ
เหี่ยวถิ่มซื่อๆ
อืมอันนี้มันสิบ่เหี่ยวบ่นี่
บ่เหี่ยว ไว้ให้ยาย
อืม
เพราะว่าหาเงินได้ก็ให้ยายเท่านั้น
แดงมีครอบครัวเอาตองลังเอาลงลัง
เออ เออ
อืม
ดักแด้ไม่มีครอบมีครัวอยู่กับแม่เลยให้แม่
โอ้ ไป
ไปไปนี่
ยายรู้บ่นี่เซอร์ไพรส์บ่
บ่รู้บ่รู้
เอ้าคือบ่เอาเทียนเอาหยังมาวางดอกขันหา
โอ้ย บ่บ่หยังบ่เป็นหยังบ่ขันห้าขันแปดดอก
โอ้
ไปบอกแกไปนั่ง เตียง
เจ้าเอาวางไว้ก่อนเจ้าก็ไปบอกแม่มานั่งเตียงวางสิ ไป
แม่ ไปนั่งเตียงคุณแม่
มันฮ้อนอยู่เนี่ย
เตียงนั่นแม่
มันฮ้อนวะ
โอ้ยถ้าเรากูไปเสียงหนังกูว่ามันคือเขา
มา
พูดนิดหน่อย
มานั่งนี่นี่นี่
งานก้มหรอไหม
นั่งนี่ เออ นั่นละ
อืม
ตัว
เย็นว่าวันนี้
เออ หมอสมมา
อืม
หอม มาอยู่เป็นหมูย่ายแล้ว บักรวยไปใส่โบรวย นอนแล้วรวยเดี๋ยวเอาเอารวยไปไว้กับยายก่อน รวย มาอยู่กับยายแล้ว
โอ้ย
หอมอยู่กับยายนะ ดีครับ มันอยู่กับเจ้าจับมันไว้จับไว้
ไก่ยังไม่รู้จักความ
โคตรรวย ได้แล้ว สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
เออ
ของขวัญจากใจที่มอบแด่เธอ
เออ
วันที่สิบสี่วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
อืม
จะได้บ่มีหยังให้นอกจาก ได้บอดดอกกุหลาบสีแดงกับว่าเอาเอาเอาเงินใบแดงๆมามอบให้ยาย ซึ่งเป็นคุณแม่ของยายดักแด้เองนะคะ
ค่ะ
วันวาเลนไทน์ไม่มีอะไรให้ เออ เอาไปให้คุณแม่ นะคะ
สาธุให้ลำลำรวยๆทำมาขาดขึ้นโรคโควิดบ่ให้มีเด้อหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
เอ อ เออ คุณแม่ก็เหมือนเป็นพระในบ้านนะคะ
คุณพระคุ้มครองเทวดารักษาแม่เท่านี้ปกป้อง
รักแม่นะคะเออ อาหารหน้ามา
ลูกหลาน
อืม
สัตว์นายสันดอนเด้อพ่อใหญ่ไหวเจ้าก็เบิ่งลูกเด้อ
อืม
อืม
ให้ได้หลายก่อนเก่าโลกก็บ่ให้มี
อายุกับยายนี่ล่ะเออ
ฉีดยาที่ฉันป้องให้ได้หาเงินหาทองมา
เออ
ทำมาค้าขึ้นเบิดอยู่นี่ เฮ็ดอันใดให้ได้ทุกอย่าง
ยุกเออ ให้อยู่กับลูกชายนี่เอาเลี้ยงลูกร่างนี่
รักสมรักษาลูกหลานเด้อมานี่
บ่มี บ่มีหมู่กะเลยเอาเลยเอา น้องโคตรรวย
สา ธุให้ได้หลายก่อนเก่าเด้อ
น้องโคตรรวยนี่เป็นไก่แสนโลซึ่งยายแดงๆเลี้ยงมาแต่น้อยๆเอามาให้เป็นหมู่ยาย
เออ อืม
ข้าวหอม ข้าวหอม หอมเอ้ย
เอาฟังยายอวยพรเนี่ยน่ะนะ
โอ้ยป้อนจะ
เออ
เออ
รวยป้อนโอ้ยบ่เดี๋ยวหนังสือมาแล้วหนังสือมาหลายคนนี่
เออ พอแล้ว
พอแล้วซ้ำนี่ดีแล้ว
เออ ข้าวหอม
บ่นับบ่บ่นับบ่
ทำมาค่ะถึง
ปาดนับบ่
นับแน่นับแน่
ทุกผู้ทุกคน
เออนับเนี่ย
นับแน่
ให้ไป
ข้าวหอมมาอยู่เป็นเพื่อนยายหน่อยเร็วเออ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 หอมพอแล้วลูก
คุณพระคุ้มครองเทวดารักษา แม่ธรณีปกป้องเด้อ
หอม ข้าวหอมพอแล้วลูก
ลูกหลานมานำ
โอ้ยช่วยด้วย
นายสันดอน
พอแล้ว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 
อันสัน
ช่วยด้วย
พอแล้ว
มือหนึ่งแม่เพิ่นมาเนี่ย
หอม
เพิ่นมาขึ้นเพิ่นจะดึงผ้าจะลงนั่นให้ว่าอ้อมคล้องตายอยู่เป็นอะไรบ่ ดึงผ้าเหรียญ
มันดีใจตัว
มันดีใจยังไงเข้าไปสิ
เออ มันเห็น
ว่าแมนพระไหม
เออมันก็จุงเจ้าเป็นพระแต่น้องหมาเนาะ
ก็เพิ่นมาดูเพิ่นมาดูมาไล่ลือ
เออเออ มันดีใจมันเลยหัก
เอานับยายนับให้เพิ่นเบิ่งดูได้จักหมื่น
รวยรวยมานี่เร็ว
บักสันนั่น โอ้ยสิบอกอีหยัง
บักสันว่า
เออ
แล้วซื้อแล้วซื้อสัน
สัน
เอา
ดอน
ดอนสันดอน
นับเบิ่งจักบาทมีจักได้จักบาท
อืม เป็นสันดอนอุด
โอ้ยมันสินับท่าน
ได้บ่หลายดอกเพราะว่าช่วงนี้โควิดบ่หาเงินบ่ได้
มันมันมันนับมันนับบ่ท่านหรอกสัน
อืมนับบ่ทัน
คุณพระคุ้มครองเด้อ
อืม
เทวดารักษาแม่ธรณีปกป้อง นายสันดอนกับนายนางเอ๋เก๋
อืม
หมดทุกผู้ทุกคนนี่แหละ
สาธุ
เออ
ให้ปกป้องคุ้มครองไปตลอดพอใหญ่ไหวก็ได้
เออ
สาธุ
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ
เออ
ไปอันใดทำมาอันใดให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคิดจากใดใดให้ได้หมดทุกอย่าง
อืม
ไปทางไหนมีแต่บุญรักสมรักษาคุ้มครอง
เออ
คุณพระคุ้มครองเทวดารักษา
ท่องกับว่างปีใหม่ก็ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
แม่ธรณีปกป้อง หมดทุกผู้ทุกคน
วันนี้
เออ
บัดที่นี่เมียบ้านก็สิให้นำคนติบัดนี้
เออ
ไห้เละแม่ไห้ นั่งไห้อยู่ผู้เดียวอียงมากก็ไห้
เออ
เมียมันได้ยะยายสิมาหาอยู่พะนะทั้งนี้เอาแล้วเอา
เบี้ยแล้วว่าติ
มีแต่ไห้ลูกเดียว
เออ
นอนก็ว่าหลับ
เอาเมียนไว้บัดนี้
เมียนไว้เด้อบัดนี้เด้อ
อ่างทั้งหลายเขาจะมา
เบี้ยนได้แล้วบัดนี้เสียงบัดนี้ลืมมอง
กอดเอาบ่กอดแม่ติ
เสียงเสียง
เอากอดตัวเอา
เออเออเอากอด
เสียงลืมเสียงลืมไหม
เออ
มาจังหนึ่งไหม
เออเออเด้ละ
อยู่กับแม่เดี๋ยวนี้แม่กับลูกไม่รู้ใคร
หอมแก้มด้วย หอมแก้มแม่ด้วย
แม่กับลูกไม่รู้ใครแก่กว่ากัน <laughs>
หอมแก้มเราด้วย
แด้มีแม่อยู่คนเดียวนี่แหละ
เขียว เขียวแปรพะโลนเหรียญเด้
เออ
เออ
ความรักที่มีก็มีให้แม่หมดแล้ว
อืม
ไม่มีครอบครัวอยู่กับแม่สองคนนี่แหละ
เออคิดได้ก็ดี
กับลูกหลานให้ลูกหลานเลี้ยง
แห้งแห้งแห้ง
มีแต่มะพร้าวน้ำหอม
แห้งมานี้
เออ
นี่แหละคนจะเลี้ยงยายแด้ในอนาคตก็นี่คือทายาท
เออเออ
ยืนนี่นี่
นี่
น้ำหวานน้ำหวานหาไม่เจอน้ำหวาน
สวัสดีครับ
น้ำหวานหมดหมดลูกพอดี
สวัสดีครับกอดเร็ว
นี่คือ นี่
หวัดดีครับ
นี่คือน้องเฮงเฮงคนจะเลี้ยงยายดักแด้ต่อไปคน
หวัดดีครับ
แม่นบ่
จะบวชจูงยายแด้
แมนมาดู
ว่ามันสิเป็นคือยายแด่บ่ใหญ่ขึ้นมา
บวชมาดู
เย็นแล้ว ท่าเกี่ยวท่าปาก
นั่นเห็นบ่
นี่บวชมาดูหน่อยนะ
เออมันต้องมีอันทายาทเด้เจ้าต้องมีทายาทเจ้าจังสิตายได้
นี่ละ
นี่แหละท่ายาท
สายยางคักเลยเนี่ย
น้องเฮงเฮงใส่ตุ่มหูว่าแต่ว่าแต่พอลุงเผลอว่าจักตุ่มหูจักสอยเพชรใส่เต็มตัว
เออ
ตะกี้หน่อยๆคือกันไหม ไปลักสิ่งมีแม่มัน
เอา ทุกเย็นเลยทาแป้งหน้าขาว
ซ้ำบักนี่ล่ะ
เออ
ทุกเย็นเลยนะหน้าขาวจ้วเลย
มันต้องมีอันทายาทตัวเจ้าจังสิไปได้
แล้วแปล
นี่แหละมันสิแทนดีแล้ว
แปลเนาะแปลเนาะคนด้วยมาก
ชุดเพชรก็อยู่ไหนไม่รู้ชุดเพชรอ่ะเขาใส่เดินโชว์อยู่น่ะ
เออ
ชุดเพชร
นี่เรามีโคตรรวยเนี่ยเพราะนี่อยู่เป็นเพื่อนยาย
เราจำได้จังได๋มันไกลอยู่นี่ก็ซ้ำกันบ่แม่นบ่
ซื้อน้องโคตรรวย
อันนี้มาที่หลังเลยโตโตไว
ตัวนี้มันสิบ่ไปใส่มันบ่อยู่มันสิบ่เข้าหมู่มันสิอยู่นี่ตลอดอยู่เป็นหมู่ยายนอนหลับมันก็นอนอยู่กับยายล่ะอยู่นี่เฝ้ากันอยู่นี่
อืม มันขี่ใส่บ่บัดนี้
ฉี่คัก
โอ้ยหลังมือนึงจอดมาแล้ว โอ้
ฉี่ก็เซ็ตเอาเลยเนาะมันมันจะได้
แม่มึงบ่อยู่แม่มึงไปแล้วมันจะมาขี่ก็กูจังไหน
แต่ละบักทองคำไปใส่ทองคำเด้
ไอ้ท่องข้ามไปไหนด้วย
มันสิมีแมวตัวหนึ่งมีไก่ตัวหนึ่งมีหมาตัวหนึ่งเลี้ยงอยู่นี่
อืม
อยู่น้ำกัน
แมวซื้อหยังบัดนี้แมว
แมวซื้อทองคำ
โอ้
ทอง
ทอง ทองคำอันนี้ข้าวหอมอันนี้อันนี้โคตรรวยอันนั้นข้าวหอม
ไอ้รวย ข้าวหอมไปแล้ว
อืม
ข้าวหอมตามอีเพนไปนู่นแล้ว
ไก่เยอะๆไหมไม่ไปมันที่จริงมันน่าจะไปกับเขานะไม่ไปไม่เห็น
โคตร โคตรรวยไปใส่ล่ะโคตรรวยไปใส่
อยู่เนี่ยเนี่ย
โอ้อันบักทองคำเนี่ย
ตัวดำมันตายอยู่ใส่ว่าบ่เห็น
ไอ้โอ้ไอ้แพนด้าไอ้แพนด้ามันโดนโดนยาเบื่อตาย
มันคืองามใช่ปะเนาะมันเป็นไก่แม่ที่ข่อยว่านี่
ตัวแม่นั่นล่ะนี่
เอาเฮาเบิ่งจังได๋ตัวแม่ตัวผู้
ไก่สาวกู
ตัวแม่ตัวแม่
เออ
อืม
ตัวแม่
ตัวแม่ด้วยนี่
เออ
นี่บ่ตัวแม่
นอนรับรับรับเอามานอนเอามานอน
นี่บ่ตัวแม่ไหม
ไก่ท้องนอนหลับ
ตัวแม่นี่ล่ะสิแท้
โอ้ยเงินปลิวเก็บไว้แน่นั่น ลมพัดปลิวแล้ว อ่ะ ปิดคลิป
เอาสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีคะ
เอาบ่อวยพ่รพี่น้องเตียว ก็อวยพรผู้ที่มาเบิ่งกันตัว
เออขอบคุณเอฟ
เอ
ซี ที่เขาติดตามช่อง
อ
YouTube ยายแด่ดักแด้ ชาแนล นะคะ
อืม
ขอให้ท่านมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ โชคดีเฮงๆ
อืม
ปังๆ ค่ะ
ได้รักทุกคน
โคตรรวยฝากด้วยนะคะ
นี่ต้องบอก ไอ้พ่อเป็นเดินรถกัน
น้องโคตรรวยน่ารัก น้องโคตรรวยจ้า โคตรรวยน่า